ที่นี่นะครับยูทาห์บ้านเกิดของอดัมครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ4โมงเย็นนะฮะ4โมง40หรือกี่โมงนะฮะ4โมง15ที่ประเทศไทยน่าจะตี 5กว่าๆนะครับ ถ้าตื่นเช้าก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ หรืออยู่ที่ไหนก็รายงานตัวมาได้เลยนะครับ วันนี้อดัมพามาดูที่ เขื่อนเป็นเขื่อนที่เรียกว่านี่นี่ Ooh. There's the dam right there. You call it a reservoir, a reservoir, a reservoir ก็ได้นะฮะ ถ้าเป็นสำเนียงแบบ ฝรั่งเศสนะฮะ นี่มันเรียกว่าอะไรนะ Little Dell, Little Dell. So let's take a look. มาดูกันนะฮะ มาดูกัน คอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะว่าอยู่ที่ไหนนะครับ แล้ว ตอนนี้กี่โมงครับ Okay, let me show you. ภรรยาก็อยู่ตรงโน้น เห็นไหมครับ There's my wife right there with the kids.
ค่ะไลฟ์เหรอ
Live นะครับผม
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีครับก่อน
<laughs> โอเค
เก่งมากโอเคเอา
บรรยากาศก็ สดชื่นนะครับ
ไหม
You want to go down?
Yeah. แม่ไม่ลงนะเพราะว่าแม่ใส่รองเท้าแตะนะคะ
Okay, let's go down. อ๋อแม่จะไม่ลงไปเหรอ
ใส่รองเท้าแตะก็เลยไม่อยากลึก
โอเค อารมณ์คล้ายๆกับเขื่อนรัชประภานะฮะ แต่ว่ามันจะ เออ เล็กกว่านะครับ เขื่อนรัชประภาอาจจะสวยกว่านี้ฮะ <laughs> แต่อันนี้ก็โอเคนะฮะ เล็กๆ ชิวๆก็มีคน พายเรือตรงนั้น ชิวๆคนเดียวนะฮะ โอเค Let's go down. Careful. Is it slippery? นี่ สภาพอากาศครับเมื่อกี้ฝนตกหนักนะฮะ แต่ก็ มันหยุดตกแล้วแล้วก็ นี่ clear skies, clear skies แดดจ้า แน่ โน่นนะ Uncle Ben อาเบนกับน้องออสติน Let's take a look. Careful, Max. Oh. Are you going to be able to make it? ระวังนะ ระวังลื่นนะ ลื่นนะครับคือ slippery, slippery. Don't slip.
แล้วถ้าลื่นล้มล่ะแล้ว
That would be fall down. <laughs> I slipped and fell down. Okay. Go down. Go down to the water here. น้ำใสนะฮะ
ระวัง
ไม่ให้เล่นน้ำ They don't let you get in the water.
พายเรือได้
แต่พายเรือได้
อันนี้ช่วยเป็นแบบน้ำกินเปล่า
เนี่ยเป็นแหล่งของน้ำกินในเมืองซอลต์เลกซิตี้นะดังนั้นไม่ให้ ว่ายน้ำ
อ๋อ
<laughs>
อันนี้เป็นน้ำที่เป็นใช้กินใช่ไหม
What is the temperature? It's about
สบายสบาย
ผมว่านะ
เป็นไรลูก
Are you okay?
เหยียบน้ำเหรอมาให้แม่ดูมา
Oh, are you okay, Max?
โอ้เหยียบน้ำโอ้ยน้ำ
What's the temperature? ก็น่าจะประมาณ 85 Fahrenheit ก็ประมาณ 25 เซลเซียสนะฮะ โดยประมาณ มีคน พายเรือ คายักนะฮะ A kayaker right there, if you can see him. Kayaker. อาเบนกับออสตินก็ไปโน่นแล้ว โอเค เราเดินไปทักอาเบนนะฮะ เพราะอาเบนพูดไทยได้ อาเบนเคยมาทำงานกับอดัมอยู่ที่ประเทศไทยเมื่อประมาณสัก5 ปีที่แล้ว อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำอาจจะ7 ปี แล้วก็ยังจำภาษาไทยได้ ยังพูดได้บ้าง <laughs> โอเค มีชายหาดเล็กๆอยู่ตรงนี้ <laughs> Oh, careful there.
Okay. Go slow, don't fall, don't slip right there.
Can we go up here?
Where do you want to go?
Can we go this way?
นี่ใครครับ
Go back the other way.
นี่ใคร
And go back.
Uncle Ben อาเบน สวัสดีครับ
Can we go this way?
สวัสดีครับ
ยังพูดไทยได้ใช่ไหม
ยังได้ครับ
โอเค มาทำอะไรกันวันนี้ครับ
มาดูบรรยากาศดี
โอ้
Yeah.
โอเค แล้วที่นี่คือที่ไหนครับเนี่ย
Dad, can we go this way?
ที่นี่เรียกว่า
Daddy?
Little Dell Reservoir.
โอเค Little Dell Reservoir นะฮะ Alright แล้ว คำว่า boat boat ภาษาไทยว่าอะไร boat
Boat boat
boat คืออะไร
เหมือนกันไหม
จำได้ไหม
จำไม่ได้
รออะไรครับ รอ จำได้ไหม ตัวอักษรรออะไรครับ มีรอลิงแล้วมีรอ เรือ
โอ้รอเรือ No,
ไอ้ยะเรือ ใช่รอเรือเรือคือเรือก็คือ
เรือ Oh, okay.
boat โอเค
Austin, come back.
รอเรือ <laughs> Wait for the boat.
<laughs> Come back, Austin.
รอเรือ
You can't go where we can't see you.
Wait for the boat. Austin, come back. We can't see you. Come back.
But I want to go this
Let's go the other way.
อรุณสวัสดิ์ทุกคนนะฮะที่ตื่นเช้าที่ประเทศไทยครับ Good morning, everybody. ตื่นมาดูวิวสวยนะฮะ A beautiful view here in Utah. So แค่อยากแบ่งปันนะฮะ <laughs> ให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ หวังว่าทุกคนสบายดี แล้วก็มีความสุขครับ เข้าใจตอนนี้เราอยู่ในช่วงวิกฤตนะฮะ จริงๆที่นี่เริ่มมีเคสมากขึ้นกว่าเดิม ก็จะมีช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่มีเคสน้อยนะฮะ เคสโควิดน้อยต่อวัน แต่ตอนนี้เดลต้าเริ่มกระจายอยู่ที่นี่แล้วคนอาจจะเริ่มกลับมาใส่หน้ากากเหมือนแต่ก่อน แต่ยังไม่ได้กระจายมันยังไม่ได้ระบาดอะไรมากนะฮะ ที่นี่เราก็ยังเคสน้อยนะฮะ แต่ว่ามันน่ากลัวอยู่นะครับ เพราะว่าเคสมันเริ่มเยอะขึ้น เยอะขึ้น เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงครับ ผมก็เป็นห่วงคนไทยด้วยนะฮะ ที่เห็นมีเคสแบบ new high ทุกวัน ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ I hope you're doing well and hang in there. สู้ๆนะครับ Hang in there. Don't give up. อย่ายอมแพ้นะครับ สู้ๆต่อไป ถ้ามีโอกาสก็ฉีดวัคซีนนะฮะ Get vaccinated if you can. โอเค นี่บรรยากาศ
I want to go down there.
อู้สดชื่น สดชื่น ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ สดชื่น ภาษาอังกฤษว่าอย่างไรครับ มีใครรู้หรือ เปล่า
I want to go this way.
Okay, careful, don't slip. สดชื่นนะครับคือ refreshing. Yes, it's very refreshing.
Dad, can we go this way?
Which way? You want to keep walking over there? ร้อนไหมก็ประมาณ 25 เซลเซียสนะฮะ ไม่ก็พอดีพอดีครับ
We're gonna go
โอเค ให้ดูแบบช้าๆ วิวทิวทัศน์ที่นี่ Here you go. Take a look. Nice and slow. ถ้าเราไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวจะไลฟ์ด้วยนะครับ จะได้แบ่งปันบรรยากาศดีๆ ให้กับทุกคน เผื่อมันเป็นแรงบันดาลใจในการสู้ๆต่อไปนะฮะ <laughs> ในการสู้ต่อไป Is it a lake? ก็มันเป็นทะเลสาบไหมก็เรียกเป็นทะเลสาบเล็กๆก็ได้ครับ แต่มันมีเขื่อนนะฮะ ดังนั้นมันเป็นทะเลสาบปลอมนะฮะ <laughs> เพราะเขากั้นน้ำนะด้วยเขื่อนตรงเนี้ย There's a dam right there, so they call it a reservoir or a reservoir. Reservoir would be the correct pronunciation, I think.
Reservoir.
A reservoir, reservoir, reservoir. <laughs> That's how we say it here, I guess. Okay. งั้นทักทายเข้ามาได้นะครับ ทุกคนทำอะไรกันอยู่ฮะ What are you doing right now? Let me know. Let me know.
Yeah.
Austin,
What?
what do you think of this place?
Yeah, it's cool, but I want to keep going that way.
You want to keep going that way?
Yeah.
Okay. I'll go there if you speak Thai with me, okay? Okay, tell me what you want to do in Thai.
Okay.
อยากทำอะไร
อยากไปทางนั้น
อยากไปทางนั้น โอเคไปไป ไปทำอะไรทางในทางนั้นน่ะ
Yeah.
ไปทำอะไรทางนั้น
ไปหาปลาในน้ำ
ไปหาปลาในน้ำโอเค โอเค จะหาปลาในน้ำนะครับ แล้วออสติน อายุเท่าไหร่ครับ
5 ขวบ
5 ขวบ โอเค
What?
Keep going.
Okay. Uh-huh.
Keep going. ไปต่อต่อไป ไปต่อ ไปต่อครับ
Yeah.
This is a good spot right here, Austin. Check it out.
Huh?
A little beach over here. มีชายหาดเล็กๆอยู่ตรงนี้
Looking for fish.
ออสตินจะโดดลงไปเหรอ
ใช่
<laughs> ระวังนะ ระวังลื่น
Well, this is a good sitting log.
Oh, that's a good sitting log.
Hey Ben, what's the word for log?
Log.
ขอนไม้
ขอนไม้
On my.
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหนผุพังไป เออ ยังไงนะผุพังไปจำไม่ได้แล้ว โอ้โห
Your favorite song?
โอเค So,
The
great time.
ocean.
นั่งบนขอนไม้นะฮะ หรือที่เรียกว่า a log log L O G log ที่น่าจะรู้จักในความหมายว่า log in นะฮะ log in ที่เรา log in Facebook อะไรพวกเนี้ย แต่ก็ยังมีอีกความหมายหนึ่งก็คือขอนไม้นะฮะ So we're sitting on a log here, as you can see here, me and Ben. Yep.
Can we keep going?
So where are you going? ถ้าอยากไปต่อก็ต้องพูดไทยกับพ่อครับ ออสตินชอบเนียนทำเป็นเหมือนพูดไทยไม่ได้อะไรเงี้ย
อยากไปทางนี้
อยากไปทางนี้ โอเค จะไปทำอะไรที่โน่นอ่ะ จะไปทำอะไรครับ
ไปอีก
จะไปอีก
ใช่
โอเค
แล้วก็หาไป
หาปลาเหรอ
ใช่
โอเค
Okay, let's keep going then. Let's go. You see the people in the boat?
โอเค งั้นขอบคุณมากที่เข้ามาชมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเผื่อมันเป็นบรรยากาศดีๆ ที่น่าเอาไปแบ่งปันในโปรไฟล์ส่วนตัวนะฮะ Okay, so thanks for watching, everybody. We'll see you next time. Bye bye.